ค่ะวันนี้ค่ะก็จะมาสอนทำสไลม์กันนะคะ ก็จะเป็นสไลม์ สูตร เป็นใช้กาวน้ำใสทำนะคะ ก็จะเป็นสูตร อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่ามีคนทำหรือเปล่านะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีช้อนผสมนะคะ ถ้วยผสม อุปกรณ์แล้วก็มีกล่องเก็บด้วยนะคะ เราใช้เป็นกล่องสีชมพูนะ แล้วก็ส่วนผสมนะคะก็จะมี เป็น เนี่ยค่ะ จะเป็นสไลม์ ที่เป็นลักษณะเหลวๆนะคะ แล้วก็จะเป็นครีมเอ้ย โทษค่ะ แล้วก็จะเป็นครีมนะคะ
อะไรก็ไม่รู้
ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ
ไม่ใช้ดีกว่า
พี่แปะกินอะไรอ่ะ
มาม่าแห้ง
อ๋อ ก็จะเป็น แล้วก็จะเป็น กาวน้ำใสนะคะ แล้วก็จะเป็นสีหรืออะไรก็ได้ นะคะ เราไม่ใช้สีนะ ค่ะ เราจะไม่ใช้สีนะ แล้วก็ จะมียำสไลม์ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็ต้องเตรียมก่อน
ครับ เตรียมอะไรครับ
แรกมากที่สุดเลยนะคะ
ครับ
อีแปะ จะลง YouTube เปิดยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเคกันแล้ว จะเป็นกาวน้ำใสนะคะ เราจะใช้เป็นกาวน้ำใส จะใช้เป็นกาวน้ำข้นก็ได้ ปกติจะเห็นกาวน้ำใสของเราเป็นตาแฮปปี้บัตใช่ไหม มันหมดแล้วเราจะไปหาซื้อมันก็ เขาเรียกว่าอะไร มันก็หมดเหมือนกันนะคะ เราก็เลยต้องซื้อตาม้ามา ค่ะ ค่ะ เทกาวลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เทแล้ว ไม่ได้ใส่สีนะ ก็เลยไม่เห็น ก็จะใส่น้ำยำสไลม์ลงไป อันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสูตรน้ำยำสไลม์นะ ถ้าเกิดมันไม่ได้นะคะ เราก็จะใส่ตัวสไลม์สำเร็จรูปลงไปเลยเนาะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่า น่าจะได้ละมั้ง น้ำยาก็ทำได้อยู่แล้วนะคะ สไลม์อะ เทลงไปแล้วนะ เดี๋ยวให้ดู เทลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ ทำการ คนให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะคะ มันก็จะเป็นขนนะ ดึง เสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆจะใส่เพิ่มนะคะ ใส่เพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆโอเค คนเลยค่ะ
อ่ะนั่งต่อคุณแม่
นี่นะคะ ชิมเหลวๆ ก็จะเริ่มเป็นสีขุ่นๆแล้วนะ แล้วก็จะใส่สลามสำเร็จรูปลงไป ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอใส่สลามอันนู้นแล้วกันเนาะ อันนี้มันเป็นก้อนแล้ว แล้วก็ ใส่ลงไปเลย ใส่ไปนิดเดียวก่อนนะคะ เพราะถ้าใส่ไปเยอะเนี่ยบางทีนะคะ มันก็จะ เข้มข้นไปแล้วล่ะ ใส่เป็นทีละนิดนะ อย่างนั้นมันจะแข็งนะคะ ก็คนเลยนะ เข้ากันเลยเนี่ย มันก็ลักษณะจะเป็นเหลวๆใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มั้ง
แล้วก็ เดี๋ยว เราขอไปคนมาก่อนนะคะ ค่ะเมื่อกี้นะคะ เราก็เติมน้ำมันสลามลงไปนิดนึงนะคะ มันก็จะแบบว่าหนืดขึ้นแล้วก็ข้นขึ้นด้วยนะคะ มันก็จะเริ่มเป็นแบบคล้ายๆเจลลี่เจลลี่หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมอีกนะ อีกอันนึงแล้วกันเนาะ ว้าว
แฉะหมดแล้ว
เธอใช้อะไร
นั่นแหละแฉะเละหมดแล้ว
ใส่ลงไป แล้วก็คนเลยนะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆเจลลี่ เราก็ใส่อันนี้ลงไปเพิ่มนะคะ ใส่เพิ่มเลย ค่ะ
เมื่อวานนี่เกตเมื่อวาน
ใส่ไปแล้ว จำไหม
นะ
ค่ะแล้วก็คนใส่ไปแล้วนะคะแล้วก็คน
ไปอีแปะนอนได้ก่อนแล้ว
นอนได้แต่มีแปะต้องเก็บ เดี๋ยวเราก็ได้ตุ๊กตาตัวนี้มาใหม่ด้วยนะคะจะเป็นนางเงือก
เอาเสื้อแม่โยนมานี่
น้องน่ารัก
ฮะ
เสื้อแม่โยนมา
แล้วก็คนเลยนะคะ
พัดลมถึงหรือเปล่า
ถามว่ามันใสไหมมัน ไม่ค่อยใสนะคะถ้าใครอยากให้ใสต้องใช้บอลเลตพี่แปะพัดลมหนูไม่โดน
โดน
ไม่โดนโดนนิดเดียวมันร้อนเข้าใจ
มันโดนนิดเดียวอันเล็กเปิดอันเล็กอันไป
แล้วก็คน ไปเรื่อยๆนะคะ
ลมมันพัดอยู่แม่โดนหรือเปล่าล่ะ
โดนแต่ไม่เคยเย็นเท่าไหร่
ลมมันพัดจากโต๊ะ
เปิดโดนแรงกว่านี้ข้างหน่อย
มามันโดนไม่หมดเข้าใจปะ แล้ว
อันนี้โดนไหม
ก็
เออโดน เย็นเออ
เออ
จะเป็นลักษณะแบบนี้
โดนนะ
เออ
ก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ
เยี่ยว
แยะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จแล้วก็เอาออกมานวดได้เลยนะคะ
นั่น
บอกให้เกดเข้ามา
ขนุนอยู่
แป๊บนึงนะคะเพื่อนเรามานะคะ อู้
ด้วยเหรอ
เกดมา
ทำอะไร
ทำสลามไงทำอยู่
ไอ้
หนืดมากๆเลยอะค่ะ
เกตแต่โต๊ะตัวนั้นมานั่งตรงนี้ก็ได้
ให้เกดอัดกับหนูนาอาม่า
นู่นน่ะโต๊ะน้อยนั่นน่ะ อะไร
เกดอัดลง YouTube กับหนู
เออ
นั่งเลย
นี่นั่งตรงนี้ก็ได้นี่
ไม่นั่งตรงนี้แหละดีแล้ว
ขนุนอย่าเอาโต๊ะไปชนถูกไอ้โซฟานะ
ไม่ได้ชน นี่เราก็จะเอามันนวดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะเรา
เดี๋ยวก็โต๊ะด่าง
ไม่ดัง ว่าเห็นปะ มันเป็น นี่โอเคเกดนวดเลย เพิ่งมาเมื่อกี้เองนะเกดอะ
มัน โห นี่พอมาถึงนี่ใช้เขาเลย
ใช่
เหนียวจังเลย
มันเหนียวแหละ อันนี้นะคะเป็นเนื้อเจลลี่ ก็เลยดึง
สุดยอด
มากๆมันไม่ค่อยยืดเกตอันนั้นเขาไว้ทำสลามได้จริงทำได้
อ๋อ อันนี้
อันนั้นก็ทำไปแล้ว ก็หมดแผ่ได้บางนะคะแต่ว่ามันจะไม่สามารถที่จะเป่ากับพัดลมได้
นี่มันอีก้อยหรืออีกล้วยวะ
กิ๊ก
กิ๊บเหรอ
นิด ยืดมากๆ
เหนียวติดมือหมดเลย
ก็เพราะว่ามือเกตมันไม่ชุ่มชื้นนะคะ
โอ้
โอ้เพิ่งมา
นี่ น่ารักไหม เท่ากับเขามีนางเงือกหลายตัวเลยนะเนี่ย เนาะ
อืม
นี่ยืด ไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย